ขึ้นมาแมน
ไป เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถเดี๋ยวรถคันนี้ก็ทิ้งไว้อยู่นี่นะเว้ยรถคันเนี้ยค่อยมาใหม่
นี่ใช้รถตำรวจนั่นแหละ รถ
เดี๋ยวไปเก็บ อี เอ็กซ์ พี ในเซิร์ฟเนี่ย
รถแมนมันเวลเอ้ยมันมันวิ่งเท่าไหร่อ่ะ
อะไรอ่ะ skill เหรอ
เปล่าว่าวิ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอ up skill ก่อน อยาก up ไหมนะ
ว่า
รถคันนี้มันวิ่งห้าสิบนะห้าสิบกว่า
อ๋อ
เรามาไกลเท่านี้
เออเนี่ยฟาร์มในที่บอกอ่ะ
เดี๋ยวแวะตรงนี้ก่อนเดี๋ยวแวะที่นี่ก่อน ปะ
ไป
มาลงมาบวกซอมบี้ก่อน
เอ้ยเอ้ยแม็กแม็กแม็กเงียบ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 
เงียบทำไมอ่ะ
เราจะค้าขายต้องเงียบเงียบ
โอ้ เฮ้ยนี่ไง เจอ
อะไรอ่ะ
ถังน้ำมันกับ
เอ้ยขอขอขอเออเลย
อะไรไม่รู้
อันนี้อันนี้คืออะไรเนี่ยคาคาแจ็คคืออะไรวะ
ฮะ ขาแจ็คก็คือที่ยกรถอะ
คาแจ็คอ่ะ
ที่เหมือนกับ
อ๋อ
ช่างมันเถอะ
ก็คือเปลี่ยนล้อใช่ปะเปลี่ยนล้อเปลี่ยนล้อ
ไม่ไม่จะเปลี่ยนมันจะมันจะยกรถอะเพราะว่ารถรถเซิร์ฟนี้ไอ้รถเกมนี้เวลามันชนปุ๊บมันจะ มันจะติดเลยไงนี่นี่นี่เก็บดิเกาะเกาะนี่เกาะ
ติด รถติด
สีแดงๆนี่เนี่ย
เนี่ย
เราต้องใช้ที่ยกรถ เด้งมันออกมา
กอกอกายสิทธิ์ใช่ปะ วิ่ง
ซิวิเลียน
นี่ไงสายแล้วนี่ไงโกคอส
ทำไมมันเจอ double barrel เยอะจังวะ
เจอเนี่ย
นี่อะไรเนี่ยอ๋อเมล็ดพันธุ์ เมล็ด เรา
อืมมี
ทุบแม่งปะ
เจอถังน้ำมันเอ้ยนี่คืออะไรเนี่ยเอ้ยอันนี้อันนี้คืออะไรเนี่ยพริก
ยัง
พริกอะไรวะ
เฮ้ยอย่ากินนะ
พริกมันคือคืออะไร
เฮ้ยโดนทุบโคตรเจ็บ พันแบนเดจแป๊บ
เขาบอกอะแม็กเขาบอกว่าถ้าเกิดเจอแมงป่องใช่ป่ะถ้าเกิดเราเราเอาเอาเอาเราใช่ป่ะไปราดใส่แมงป่องใช่ป่ะแมงปล่อยมันเขาบอกแมงแมงป่องมันจะต่อยตัวเองตายอะ จริงป่าวะ
ใช่ป่าวะไม่รู้อ่ะ
ไปไปอ่านเจอในเฟซอะ
มันจะโง่ขนาดนั้นเลยวะ
ก็มันเมาไง
มันเมามันก็ไม่น่าจะขนาดนั้นนะ
เอ้ยแต่น้ำมัน
โอ้โหไม่ต้องเติม
คืออะไรวะโอ้ยโอ้ย
น้ำมันแม่งจะ เอ้ยอย่าทุบอย่าทุบเดี๋ยวมันพัง
เอา เอาเอาพอดีกดผิดกดผิดมันมีไอ้นี่อยู่ไงมีที่อะไรวะ ที่ยกรถอยู่
ที่ยกรถมันก็ยกได้มันซ่อมไม่ได้
ที่ซ่อม เอาดูก็จะเหมือนกัน
เฮ้ยในหมู่บ้านมันจะ
เฮ้ยหมู่บ้านนี้เคยมาแล้ว
ซอมบี้เยอะจังวะ
เนี่ยหมู่บ้านเนี่ยที่หมู่บ้านเนี่ยที่ตายเว้ย
โอ้โห รถแม่งระเบิดด้วย
เออเนี่ยไอ้คันเนี่ยระเบิดเนี่ยตายเลยคันเนี่ย
มารูดของรูดของ
ไอ้ของของของนี่ไงของของของข้า เก็บเก็บไปหมดเก็บ
แม่งไม่มีอะไรเลย ในร้านอาหารแม่งเอ้ยโดนหลอยโดนหลอยตายแน่ๆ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 
ไม่ตาย ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยขอขอใส่เสื้อผ้าก่อน
ตายแน่
เอ้ยหลังหลัง
ๆอย่างอย่างทำสดทำเซียน
อันนึงเจอเจอแมปมา
เฮ้ยนั่นมัน นั่นมันสลักนี่นะ
สลักเลยสลัก
มันคือกระสุน ชื่อไม้เบสบอลเลย โมเดโบเลโตโมดี้ อะไรนี่
เอ้ยแม็กแม็กแม็กเอาขวดน้ำมา
ไข่มันอะ
เอาขวดน้ำมา
ไม่เขามีแล้ว
เดี๋ยวข้าไปเติมน้ำมันก่อนนะเว้ยหนึ่ง
อ่ะฮะ
เอาปืนมา
ไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
น้ำมันเดี๋ยวข้าไปหากล่องน้ำมันน้ำมัน
ไข่แม่งเอา
เออจำจำได้จำจำได้เลยตรงนี้ที่ข้าจะเติมน้ำมัน
ไมโครเวฟไว้ใน
เอ้ยแม็กแม็กแม็กช่วยข้าเคลียร์ตรงนี้แม็กช่วยข้าเคลียร์ตรงปั๊มแก๊สดิ
อืม หืม เคลียร์ไปเลยหาของ ช่วยกันหาของ
อุ้ยเจอขวดน้ำ ขนมปัง ขนมเค้ก โอ้เจออาหารเต็มเลย คุ้มเนี่ยผมซุปขอซุปเปอร์มาร์เก็ต แม็กอยู่ไหนแม็ก แม็ก อุ้ย
อะไรแล้ว ก็แค่ยิง
แม็ก
อยู่แถวแถวรถอะ หาของอยู่
มามาช่วยปั๊มแก๊สหน่อยดิ
อืมเจอยูซี่ใครจะเอามั่งเซิร์ฟนู้น
ยูซี่ก็ดีนะ เคยเล่นอยู่
ไอ้แม็กเดี๋ยวข้าเป็นหน่วยเสบียงให้ด้วยเดี๋ยวข้าเก็บอาหารให้
เก็บเก็บมาก็ได้ เก็บของมาให้หมดเลย เจอรถ
เจอของ
จะพัง ทำไงดี
เจอกระเป๋าโคโยเต้แต่ไม่เอา
คืออะไรเนี่ยมันคืออาหารวะ เน็ตอาหารเนี่ยลองอีทดูดิ อ๋อเออกินมันข้าวโพดเลย
ไม่ได้ อ้าว
ชาเชลอ่ะหอยใช่ปะ
ซอมบี้มันเดินติดอะไรกันวะ เฮ้ยนั่นมันบาเลตนี่นะ เอ้ยไม่ใช่
เอ็งเอาอาหารไปเอ้ยแม็กเอาอาหารไป
อะไรวะ อาหารไม่เป็นไร ยังมีอยู่แต่เอามาก็ได้
มีเต็มเลยในตัวเนี่ย
เอามาให้หมดอะ
แม็กหลังเข้าแม็กหลังเข้า
ยิงยิง เอ้ยไหนไหนไหนกำลังเข้าไม่เห็นมีหลังเลย ยิง เฮ้ยกระสุนหมด ดรอปแป๊บ ปืนมีเยอะ มานี่มานี่มานี่
อุ้ย
ปัง ปัง
เอาเอาอาหารไป เดี๋ยวเราให้อาหาร
ฮะอะไรนะไปไหน
อาหารอาอาหารต่อไป
โอ้โหอาหารเน่า
ไม่รู้ อาหารเน่าเนี่ย
ถ้าเกิดมันเป็นโมโมดี้ข้างหน้าชื่อจะเป็นเน่าจะเป็นของเน่า
อ๋อ นี่ก็คือข้างหน้าเน่าใช่ไหมดอก
เอ้ยรถรถคันนี้มั่งแรงเหรอวะ ไม่น่าแรง
ช็อกโกแลตเอาช็อกโกแลตป่ะ
อืม เอามาก็ได้
เจอมิวด้วยเจอ โมโมนี่คือเน่าใช่ไหม ดอก
ส่วนใหญ่พวกถ้าเกิดเป็นรถแรงๆแม่งจะมีแค่สองที่นั่งปะวะ
อือฮึ
อ่ะ
รถรถแรงๆมันจะมีแค่สองที่นั่งปะ ส่วนใหญ่
กูแล้วตอนเนี้ยน้ำมัน
เรามาไกลเท่านี้
ใช่ปะ
มี double barrel สองอัน double barrel
ดูดาเมจ
โอ้โหใช้ไปละอันหนึ่ง
สี่
แมนแมนกลับดีกว่าปะไปหาไปไปที่อื่นดีกว่า
เต็ม อ่ะ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงขอเติมน้ำมันแป๊บนึงน้ำมัน แต่จะเต็มแน่จะเต็มถังแล้วเนี่ย
เฮ้ย จะเต็มเติมเพื่ออะไรเรามีรถอยู่แล้ว
เอาก็เติมน้ำมันใส่ก่อนไง มันน้ำมันสำรองอ่ะ
อ๋อเผื่อเผื่อแบบกลับมาอะไรงี้รถพัง
เออพังแล้วจะหา
เออเผื่อเผื่อเผื่อตายอย่างเงี้ยเผื่อตายของตกแล้วกลับมาใหม่ เออทวงความทวงเสรีภาพใช่ไหม
ลองสองถังก็พอ
ทวงอิสรภาพ
ลองสองถังก็พอแล้ว ใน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 ที่ถืออยู่มีสองถังใช่ไหมในตัวมีอีกสองถังแล้วเนี่ยเต็มเลยน้ำมัน
อืม
โม
อะไรวะ generator ทำอะไรได้วะ Magic Fuel เฮ้ย
หึ
Magic Fuel เหรอ Electric Machine เฮ้ยเฮ้ยใช่เหรอวะ Generator Magic เวทมนต์ Fuel น้ำมัน Electricity ไฟฟ้า Machine คือยังไงวะไฟฟ้าเหรอวะหรือว่าอะไรวะ เติมน้ำมัน ที่เติมน้ำมันเองเหรอวะ เวลาเรารถไปขับเวลาเราเอารถจอดไว้ในเขตพื้นที่มันจะเติมเองเหรอวะ
เฮ้ย
ใช่ป่าวะ
แม็กแม็ก
ฮะ
W I R E คืออะไรวะเชือกเหรอ
D V R E ไม่รู้ต้องเห็นภาพอะ
มันนี่ดิมันนี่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 
เอ้ย
อืม
มามามาอยู่หลังรถมาอยู่หลังรถเราใช่ป่ะแล้วไปทางขวา
แป๊บแป๊บแป๊บ
เจอที่แซกอีกแล้ว
generator ทำอะไรได้อะโอ้รู้ป่ะ
สีเหลืองๆวะ
เออสีเหลืองๆทำอะไรได้
เป็นกล่องๆวะ
ใช่ใช่
เอาไว้ปั่นไฟ
เออ
นั่นปั่นไฟแม่งเอาไว้ทำอะไร
เอ้ยมีอยู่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 
แล้วปั่นไฟมันมันแล้วมันจะปั่นไฟให้อะไรอะ
ปั่นไฟให้ work light ไอที่เป็นเสาแล้วมีหลอดไฟข้างบน
อ๋อแล้ว fuel แม่งคือน้ำมันนะวะ fuel มันน้ำมันไม่ใช่เหรอวะ
ปั่นน้ำมัน ไปอยู่ไหนแม็ก
เปลี่ยนพลังงานน้ำมันให้เป็นไฟฟ้า <laughs> ล้อเล่น
เอ้ยมันก็เป็นไม่ได้ด้วย
อยู่ไหน
เจอเตียงนอนเต็มเลย
นี่ นี่นี่แม็ก
เตียงนอนเฮ้ยเก็บมาด้วย
อ้าว
อยู่ตรงอยู่อยู่ตรงรถอะอยู่ตรงรถแม็กตอนเนี้ย
เริ่มพากันเยอะแล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อนแมน
เจอเจอเจอค้อนกับไม้กอล์ฟด้วยแหละ
<coughs> งับ เก็บ
เจอ ไม้กอล์ฟมั้งกอล์ฟขับมั้ง
กอบขับกูไม่กอบ
อ่านอ่าน อ่านอย่างงี้ไม่เนี่ยไม่รู้เลย
เพื่อ
อืมโอ้โหตีซอมบี้ดับปืน
ใช้ได้ฮะซอมบี้
ไปแม็กไปกันไป
ไหนวะ
อยู่ตอนนี้อยู่รถรถรถที่อยู่ตอนเนี้ย
ไปไปไป รถ ตื้อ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 
ดื่ม ดื่มดื่มน้ำแป๊บ เอ้ยแม็กแม็กมานี่ดิแม็กมานี่มานี่แม็กมานี่มานี่มานี่
ตื้อ ฮะ
ใครจะเอาอินฟราเรดมั่ง
อินเวอร์เลดเอาเอาเอา
นี่ไง
อินฟราเรดทหารสีขาว
เอาเอาเอา
นี่เนี่ย เนี่ยคืออะไร
วาย มันไม่ใช่เชือกนะ เดี๋ยวเราขอเก็บมาอ่านก่อน
มันเชือกนะ
Very sharp almost barbed metal มันเหมือนเป็นเศษเหล็กอะ เศษเหล็กที่แหลมคมมาก
ก็คือไป
อ๋ออันนั้นจำได้แล้วกับดัก
ๆเป็นเหมือนลวดปะวะ
เอ้ยเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เออ คล้ายๆพวกลวดลวดแหลมๆเลยพวกเนี้ย
เก็บเก็บไว้ใช่ป่ะไป
เอออันนี้ด้วยอันนี้ด้วยมีสองอัน
เก็บให้ครบเก็บให้ครบแปดอันเดี๋ยวจะทำรั้ว รั้วหนาม
น่าไอ้รูแหลมๆที่แม่ง
เก็บ
ที่มันจะเป็นวงกลมมันแม่งเดินชนแล้วแม่งอื้อ
เอ้ย
ใช่ปะ
แป๊บนึงนะเดี๋ยว จะไปเดี๋ยวไปหากันเนี่ยเจอเจออยู่อันนึง
ไปหาอีก
ในเนี้ย
ตายแล้วทุบรถแถวนี้แม่งพังทุกคันเลยดีไหมเนี่ยแม่งหมั่นไส้วะ
เฮ้ย เจอเข็มฉีด
ระวังไม่มีรถขับ
เจอเข็มฉีดยาสีเหลืองใช้ก่อน
เฮ้ย โทรศัพท์อะไรเข้าวะเนี่ยแป๊บนึง
อืมเจออินฟราเรดสีเขียว โอ้เซิร์ฟเซิร์ฟกูแม่งกวนตีน
เซิร์ฟโกแม่งเจ๋งชิบหายเลย
มีสองสีให้สองคนก็เออ
จะซื้อเดียววะโกไม่ค่อยอยากซื้อเท่าไหร่ เหมือนเหมือน ซื้อมาแล้วแม่งไม่ค่อยได้เล่นไง เพราะส่วนใหญ่ ไม่ค่อยเล่นเกมกับเอ้ยโอ้โหแป๊บนึง แป๊บนึงนะ มาละ แมนอยู่ไหนแมนอยู่ไหน
ข้ากลับมาแล้ว
อ้าว ขับไปแล้วเหรอ
เออเจอรถอยู่ขับ
เอาแล้วคนอื่นไปอ่ะ
เออแล้วคันอื่นนะ เอ้ย
เอากลับกลับไปที่ฟาร์มแล้วเหรอ
เออกลับมาแล้ว
โอเค
ข้าเจอข้าเจอทางนึงอยู่แต่ข้าจะไปอยู่ทางนึงเจอทางนึง
ข้าคุยกับ คุยโทรศัพท์อยู่เมื่อกี้
แม็กไหนแม็ก
ฮะ
อยู่นะ เอ้ยพาพาข้าไปหารถตำรวจหน่อยดิ
พาไปไหน
อะ
พาไปไหน
พาไปหารถตำรวจหน่อย เอ้ยแม็กเคยเห็นแม็กแล้วแม็ก ไปไหนแม็กไปไหนอะ แม็กรอก่อนแม็กข้าอยู่ข้างหลัง
จุ่มเมืองเดิมนะ ไหนมันไม่เห็นเลย
แล้วขับไปดิช้า
ไม่เห็นใครตามมาเลย
เนี่ย เอา
เรามาไกลเท่านี้
ไปช่วย
ก็ดีดี
พาไปหา พาไปหารถตำรวจหน่อยดิ
ไปไหนนะ
ฮะ
ไปไหน
พาไปหารถตำรวจหน่อยดิ ช้าเลยนะเว้ยรถคันนี้มันช้ารถคันนี้มันวิ่งแค่ สามเก้าสามเก้าไปปลายๆอ่ะ
อื
เอ้ยสามสิบไปปลาย
ม แป๊บหนึ่ง ไปขับทัวร์ดีกว่า
เออทัวร์ทัวร์ไปหารถตำรวจนะ
ขับไปเรื่อยๆดีกว่า
อยู่ตรงไหนกันเนี่ย
จะพา จะพาขับฟาร์มด้วย
เอาเข้ามาแล้วเหรอ
เอา
อยู่ตรงแคมป์
เข้ามาแล้วกัน
เออเออเนี่ยแคปไม่ได้เข้ามาตอนแรกแคป
แคมป์ไหนวะ
ชนให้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 ชนซอมบี้ให้
กูยิงแม่ง ยิงเสร็จก็ทิ้งของ เฮ้ยรถรถจะพังรถจะพังลงจากรถก่อนเร็ว ลงมาบวกซอมบี้ข้างล่าง
เออไม่ โอ้โห
บวกไปนะ
เฮ้ย อยู่อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังมาบวกอะไร
บวกไป เราจะลดของ
ซอมบี้ข้างหลังก่อนดิเฮ้ย
อยู่แคมป์ไหนวะ
กำ สู้มันเลยแมน แคมป์ริมชายหาดรอเล่น
หมู่บ้านปะเนี่ย
เออใช่
ใช่เปล่าวะ
ช่วยช่วยพาไปหารถช่วยพาไปหารถตำรวจหน่อยดิ
เออแล้วใครรถดำแบบวะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยแม็กแล้วแม็กไปหารถตำรวจมาจากไหนอะ
เอาตำรวจเหรอก็หามาจากเมืองที่มันมีท่าเรือ ไปเจออยู่
พาไปหา ไอ้เจอช็อกโกแลตบาร์เว้ยช็อกโกแลตบาร์เอาวะ
เก็บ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 มาแบบอาหาร พวกช็อกโกแลตพวกนี้มันเหมือนจะกินได้หมดเลยมั้ง เฮ้ย เจอขวานเอาตัดไม้ดีกว่า
อยู่ตรงไหนนี่หาไม่เจอ
เรา มาไก่เดี๋ยวกลับไปที่ฟาร์มก่อนก็ได้ มาเร็ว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 
เจอแผนที่ตอนเนี้ยตอนตอนนี้เจอแผนที่แล้ว
ไหนมีแผนที่เลยเหรอ
นี่ไงอยู่อยู่เนี่ยแผนที่
ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อยขอดูหน่อย
เห็นปะดูดิ
มายืนถือให้อย่างนี้
เห็นปะล่ะ
กวนตีนกวนตีนเนี่ย
เออ เอาไปดู
อ้าวช่อง ช่องไม่ว่าง ทิ้งของแป๊บ
ไอไอจุดที่กากบาทอยู่นะคือที่เราอยู่นะจุดที่กากบาท
เดี๋ยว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 
แผนที่มันก็เล็กนิดเดียวด้วยแผนที่
จุดครับบาจุดที่เราอยู่อ่ะ
เออจุดนี่อยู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 ่ที่นี่เดี๋ยวดูดิ
อ๋อโอเค ขึ้นรถก่อน
ไป
เดี๋ยวขับไปที่ฟาร์มก่อน
อืม
เอ้ยก่อนกลับขอ หาที่แวะได้ปะวะ ไม่เอาดีกว่า
จะแวะจะแวะไปไหนเองเนี่ย
กลับไปฟาร์มก่อน เออมันสร้างกล่องเก็บของได้ใช่ป่ะแม่เอ้ยไออู
อืมฮึ
อ๋อ
จะสร้างเดี๋ยว
ทาง ตู้เซฟก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวพอ ถ้าเกิดถ้าเกิดเจอกันอ่ะเดี๋ยวพาไปเอารถตำรวจนะอยากได้รถตำรวจมากเลยเนี่ยวิ่งเร็วดีรถตำรวจ
มันสุ่มมัน มันสุ่มอ่ะเออ
มันสุ่มเกิด นี่นี่ใช่ปะท่าเรือใช่ปะ
เออที่นี่แหละที่ข้าเจออะแต่เราไปมาก็ไม่เห็นมีอะไรเลย
เออ
อุ๊ย
อุ้ย
ชน
แต่ความความรู้สึกช้านะชนปุ๊บแล้วก็อุ้ยชน
อุ้ยชน
เนี่ยลอมบี้ข้างหลังอะมาเปล่าเจอปะล่ะซามูไรอะอืม อืมเอาไงวะเอาไงวะ
ที่นี่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาที่อื่นมารถตำรวจอะ
เอ้ยไม่ใช่ที่นี่ไม่ใช่ที่นี่ ที่เจอที่ที่เจอที่เรื่องที่ข้าเจอไม่ใช่ที่นี่ อีกที่หนึ่งนี่หว่า กลับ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 
ที่ไหนอะ ไป เอากดผิดกดผิดอะ
อ่ะ
เออไป โพสโต้อะอ่านอย่างงี้ป่าวะหรือว่าโพสอะไรอะ
โพส
อ๋อโพสอะ
โพสได้เฉย โต้มาจากไหนวะ
โพส โพสโต้เลยอะ
ไป ตาตานาตานา
เขามีไว้ให้อ่านนะเว้ยเมื่อกี้
อ๋อฮะมีไว้บอกสถานที่
อ่ะ
แต่กลับไปที่ฟาร์มก่อน กลับไปหาอูก่อน
กลับมาเอาอินฟราเรดใช่ไหม
แน่นอน โอ้โหแม่งเกรียนไปฟาร์มเซิร์ฟโก ตอนแรกก็อยากก็อยากซื้อนะโกแต่รู้สึก รู้สึกไม่ค่อยอยากจะซื้อแล้วมัน มันมันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่อ่ะ
เอ้ยรถรถใครเนี่ย
มันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่อ่ะเซิร์ฟโกไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่
ไอ้นี่ ใน เดี๋ยวมันจะเพิ่ม map ใหม่มาในโก
อ๋อฮะ